ให้กูเหอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่มีเปิดเจด้วย ไอ้เหี้ยเราจะเปิดน้องชิงยี่กัน แต่ก่อนอื่นเลยมันเราเขาเรียกว่าอะไรวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันทดลองเล่นได้ อุ้ย 1 2 3อ๋อ อุ้ยอุ้ย ใช่เหรอ และกดค้าง โอ้ my god เสียงดังชิบหายเลยแป๊บนึงโอเคก็คือกด1 2 3เฮ้ย แล้วกดค้างค้างแล้วไง อุ้ยรุนแรงถ้าเกิดกดเนี้ย อ๋อกด skill แล้วมันจะ auto แบบตีรัวๆเลยแล้วเราก็จะกดค้างแล้วก็ finish him ได้ my god โอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
<laughs>
เปิดเลยเปิดเลยไม่ไหวแล้วเปิดเลยและฮะกล้องฮะ
มีกี่โลครับโอ้โห
เยอะมีเยอะเตรียมเผื่อไว้แน่ๆผมพร้อมฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะเปิดเราต้องท่องคาถาป่ะเพราะว่าไอ้ท่องคาถาของกูเนี่ยเรากดมุมซ้ายล่างนี่มันตอบนะมันได้หมดเลยนะแล้วเห็นข้างซ้ายล่างใช่ไหมกูกดไป30โลแล้วเหลืออีก60โลเพราะฉะนั้นอันเนี้ยกดอีกแค่3รอบก็น่าจะติดแล้วแต่ถ้าเกิดกูท่องคาถาเนี่ยผมว่าได้แน่เลยเราท่องว่า
คนเตรียมมาพร้อมขนาดนี้เลยเหรอ คาถาเลยครับ คาถาอะไรครับคาถาอะไรครับคุณตี
อายุวันโนสุขังพลังกดซ้ายล่างและไป
ลื่นเต่า
ตึงตึงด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 ึงหมุน หุยแต่เอตั้ง2ตัว
Double A เลยนะเฟ้ย
ดี double อะไรอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกสักหน่อยมันอาจจะต้องกดตรงนี้แทนที่เอาใหม่เอาใหม่นะอายุวันโนสุขังพลังไปเลย หมุน กล้องหัวแปลกๆป่ะเนี่ย
ไม่แปลกนะ
หัวใช้สูตรดีไม่ได้แล้ววะทำไงดีวะก็มึงมีสูตรป่ะ
สู้เหรอ
เออมีไหม
มีวิธีหนึ่ง
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ใช้บ่อยเปิดในสถานที่ที่คุณจะเปิด
ฮะ
ต้องเปิดสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้อง
อ๋อสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้องเหรอ เฮ้ยโหเป็นการ
อ่าฮะ
summon ใช่ปะ
ใช่
ที่ไหนเฮ้ยสถานีตำรวจใช่กล้องโอ้แต่แหลกแบบนี้แสดงว่ามาแน่ๆเปิดหน้าป้อมมันก็เลยแล้วไงกด F4 มาและคลิกไปที่ล่างซ้ายและกด สถานีตำรวจตำรวจต้องมาวะ เมื่อกี้มันไม่ได้ว่ากูต้องเปิดข้างๆยามว่ะนี่ไงโอเคนะ
เฮ้ยไปเรียกเขายามเดี๋ยวไม่ออกนะ
มองหน้าด้วย
ชิบหายแล้วต้องเรียกอะไรว่าอะไรวะ Security Guard นี่ผู้รักษาความปลอดภัยเป็นไงและกดมาปึ้ง ตื้อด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 ึงดึงเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ยมาว่ะ
ไอ้ข้างยามมันได้จริงด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยทำไมเพลงเป็นผู้ชายอะ
เออทำไมเพลงผู้ชายปกติเพลงผู้หญิงไม่ใช่หรอ
ลองดูลองดูมันได้มันไม่เสมอไปมีอะไรจะพูดก่อนไหม
มีอะไรพูดก่อนไหมครับ
ถ้าหลุดนะถ้าหลุดกูเครียดเลยนะถ้าหลุดก็ความผิดไอ้กล้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง
อันต่อไปอันต่อไป
เฮ้ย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 
ยัง
ยัง
อันต่อไปอันต่อไปอันต่อไป
เฮ้ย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 โอ้โห
เออ
เออ
นี่เป็นยังไง
บอกแล้ววิธีนี้ได้ผล
เอ้ยไอ้ข้างยามนี่ได้ว่ะ เอาว่ะ เย้เยี่ยมกูไม่ต้องเสียเพิ่มแล้ว <laughs> กำลังคิดว่าจะเปิดอาวุธมันดีไหมเนี่ยมีแชทบอกว่าสวัสดีครับขอขิงหน่อยผมเปิด10โลได้อะครับอาวุธก็10โลอีไอ้เหี้ย
<laughs>
What แต่อันเนี้ย10โลยังไงก็เปิดได้เกรสวะใช่ไหม
อืม
นี่
มึงเก่งแชทคืนสิ
เอ้าเดี๋ยวนะกูเปิดกี่อันอะ ฮะเอามันไม่เหมือนอันเก่าแล้วเหรอเฮ้ยคัมภีร์มันไม่เหมือนแพทก่อนอะ
เชียเกิดมากูไม่เคยเห็นคนใช้เพชรปกติเปิดตัวไอ้นี่เลย
ไม่มันมีกูมีคัมภีร์อยู่แล้วมีคัมภีร์อยู่10อันแล้ว
อ๋อตกใจ
กดเลยละกัน เดี๋ยวแบงบูกายภาพต้องเปิดตรงไหนเฮ้ยแต่มันมีปืนมันเปิดค้างยามก็ได้นี่หว่าใช่ป่ะเนี้ย อุ้ยนี่มันเปลี่ยนแอนิเมชันการเปิดเว้ย เหมือนจะไม่ใช่ป่ะเนี้ย และกดเปิดไปเลยไม่สนแล้ว ตื้อดื้อดึงดื้อดึงดึงเฮ้ย
<laughs>
กูว่ามันแปลกๆว่ะเนี่ยเราต้องไปหาแบงบูป่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะนี่เราต้องยืนอยู่ข้างแบงบูมึงเห็นแบงบูกูป่ะ <laughs> กูจะได้ไปเนี่ยดูทรมานน้องอะเอาน้องมาห้อยหัวก็เปิดไปเลย ตื้อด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 ึงดึงนี่อันนี้แหละอันนี้ทองอันนี้ทอง
พี่คิดว่าไงนะ
มันเอ้ยเออกูอยากรู้อะเกนชินมันมีป่ะที่อยู่ดีมันเป็นแบบที่มันเป็นดาวตกสีม่วงมาใช่ป่ะแล้วอยู่ดีมันแตกสีทองข้างในอะ
Fake out เหรอไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
เกมนี้คือไม่
ไม่มี fake out
เกมนี้คือไม่มีให้กูลุ้นรอบสองอะ
ไม่มี
ไม่มีให้ลุ้น
ไม่มีไม่มี
<laughs>
<laughs> แม่งไม่ใจดีเลย
ไอเจดทีพอร์ต
กูอยากให้ใจดีนะ
เฮ้ยแบงบูแวมไพร์มันน่ารักชิบหายเลย
โอ้อาวุธประจำตัวน้องมันเหมาะกับน้องมากเลยว่ะ
เฮ้ยเชียร์ถ้าพูดแบบนี้แล้วอะนะ
แบบ สุด
เฮ้ยถ้าเกิดพูด
เอาเลย
ไม่คือ
แบบนี้แล้วอะ
ลองเล่นยังลองเล่นยังเหมือน คือตัวมันนะมันจะตีหลายฮิตใช่ป่ะแล้วก็ไออาวุธอันเนี้ยมัน
ใช่ใช่ใช่
buff จำนวน stun ตามฮิตอะ
เอาแล้วกูเผลอไปกดข้ามกูลืมดูแอนิเมชันว่าสีทองมันได้อะไร
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
มันเกินโจมตีปกติเออใช่ใช่ใช่อันนี้อ่านแบบคร่าวๆนะคือการตีการตีปกติของน้องเนี่ยมันจะทำให้เกิดชาร์จ terrific ซึ่งมันจะเพิ่ม
นี่ไงกูอ่านให้ฟัง Impact
Impact เพิ่มขึ้นซึ่งมันซ้อนได้30ชั้นก็เท่ากับว่ายิ่งมึงตีเยอะอะจะยิ่งได้ stack นี้ใช่ป่ะแล้วตัวละครน้องอ่ะ
ใช่ บอกว่า
พอกดรัวๆมันก็ตีแบบ
โอ้โหพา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 แล้วไง
จริงๆโลกว่านี้แต่ว่าปากกูทำไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อโอเคโอเคไม่แต่พกพา
นั่นแหละ
Impact มันเพิ่ม damage ด้วยใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดอะป่าวะเกรด 75% ข้างบนอะเกิดเกรดล้นอะมันก็ยิ่งเพิ่มความต่างของ Impact เพราะ Impact เยอะมันก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีแต่อย่างน้อยอันนี้มันก็ให้ทีมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น
เฮ้ย
20%
เฮ้ยมันเป็นเป็ดอาวุธเป็นเป็ด
ฮะ
เนี่ยมันเป็นเป็ด
มันเป็นกา แล้วเท
ไม่มันเป็นเป็ดพ่นน้
อ๋อเป็ดพ่นน้ำใช่ใช่แล้วพ่นออกนอกกาด้วยนะแต่น้องบอกอย่างนั้นใช่ป่ะนี่ไงถ้า Impact ของชิงยี่สูงกว่า 120 แต้มทุกๆ1แต้มที่เกินมาจะทำให้ตัวเองมี Attack เพิ่มขึ้น 6 แต้ม
ำคิดว่าไง
คิดว่าถ้าเกิดอาวุธมันเพิ่ม Impact แสดงว่ามันก็ตีแรงขึ้นถูกป่ะ
ถูกต้องมันก็จะเก่งมากๆเลยแล้วก็สมมุติเราเปิดใช่ไหมแล้วเราถอดใจอ่ะเราก็ดองโลไว้ที่ให้เจนได้ก็เปิดสัก90
ไม่990
โอ้โห
ไม่ใช่ กูต้องเหลืออย่างน้อยให้เจนประมาณ 20,000 กว่าโลอ่ะเผื่อมันหลุดแล้วก็เปิดอีกนิดหน่อย
20,000กว่าโลเลยเหรอเติมไปกี่บาทอ่ะ
ต่อฮะ
เอ้ย 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่า
ได้ 20,000 โลเลยเหรอ อ๋อ
แชทบอกว่ากูเปิดเลยแล้วกันนะ
20,000กว่าบาทโอเคเยี่ยม
ก็ถูกแล้วนี่
นี่
ก็ถูกแล้ว
ออกออกเลยอันนี้ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่
ออกแล้วเนี่ย
ออกตัว
นี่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 
นั่น เออ
นี่ไง
มาอันสุดท้ายอะเอมาสุดท้าย
ไม่ อันนี้ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยนี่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 
ยามคนเดิมเหรอ
ยามเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนยามคนเดิมไม่ให้แล้วยามคนนี้แล้วกันนี่มีแบงค์บูมให้กูด้วยเป็นไง
เฮ้ยคนนี้โดดงานเปล่า
ใช่เหรอโอ้
อ๋อโดดงานกินชาไง
ดูตาแบบสู้ไม่ได้วะไม่ได้วะนี่ร้านนี่ร้านกาแฟนี่ร้านกาแฟ
ไม่แต่อาวุธมันไม่หลุดหรอกเอาจริงๆ75%
โอกาสหลุดมันน้อยอ่ะ
ป่าวะ อืมแต่ตอนกูเล่น Honkai กูหลุดทุกตัวเลยนะอาวุธอะ
กูว่านะ กูเอางี้กูให้ถึง 19,000 อ่า
เฮ้ยถ้าถึง19,000ออกแล้วถ้าไม่ออกมึงร้องไห้แล้ว
เดี๋ยวก็ถึงไอ้เดี๋ยวก็ถึง
จริง มาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะกูแลกของฟรีได้นี่กูแลกได้นี่ใช่ไหม
เออเราไปแลกก่อนไหมอีกอันหนึ่ง
แลกฟิล์มขาวแลกฟิล์มขาวแลกฟิล์มสีขาว
อ๋อแลกอันนี้ใช่ปะแลกอันนี้ใช่ปะ
เออแลก
เออเอออันนี้แหละ
อ๋อโอเคโอเคมันใช้อันนี้เปิดนี่หว่าเอาโถทำไมจะไม่รู้
master tape
60 พอดีเลย
วะ แม่งเอ้ย
โอ้ยติดพอดีเลยต้องออกแล้ว
ให้กูเหอะเดี๋ยวกูไม่มีเปิดเจด้วย ไอ้เหี้ย
เอาไงดีอะ คนหยุดไหม
เหรอวะกูว่าไปเปิดที่ป้อมยามเหมือนเดิมอ่ะดีสุดแหละ
เฮ้ยเขาออกกะยัง
เนี่ย ยามไม่ออกกานี่ยังอยู่เลยนี่เออยามคนนี้แหละไอ้ลุงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับลุงลุย
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คือถ้าไอ้คนนี้ออกอีกเนี่ย ต้องไหว้แล้วจริง ที่หมาตำรวจด้วยอะเกมเนี้ยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยกูกลัวไม่มีเปิดเจนวะหรือรู้กูรู้กูพอแค่นี้ดีกว่าวะแล้วกูค่อยไปเปิดอาวุธเจนดีกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่ฟังแบบง่ายๆฟังแบบง่ายๆไม่ต้องเอาไปคิดก็ได้แต่ฟังแบบง่ายๆเรามีเวลาก่อนเจจะมาเนี่ยมีประมาณหลายวันอะแบบอีก20วันซึ่งถ้ามึงเติมรายเดือน20วันเท่ากับ20โลใช่ปะก็เท่ากับว่าเนี่ยเราเปิดขำๆอีกเราเปิดขำๆอีก20
วันเท่ากับ 20โล เดี๋ยว 20วันเท่ากับ 20โลได้เลยวะ
ไม่ คือเราจะได้ ใช่ใช่20วันเท่ากับ20โลได้เลยถ้าเติมประจำวันใช่ป่ะแล้วทำ quest ทุกวันอะถึงก็โมเดลเดียวกับเกนชินไง
ใช่เหรอวะ
อืม
เออ
ไอ้ก็มึงอือด้วยเหรอ
ก็ได้ถึงนะเว้ย
ใช่อ่ะ เอาจริงๆไม่ได้แกล้ง
ก็ มันก็ถึงนะเว้ยน่าจะถึงอ่ะ
กูเล่น
กูว่าที่ยังไม่มาเนี่ย
กูเล่นเกมไอ้เป็นชายนี้มาทุกเกมมันเป็นอย่างนั้นจริง
นี่แต่กูอุตส่าห์เตรียมอันนี้ให้น้องเลยนะเว้ยนี่เป็นไง base attack บวก impact ตัวละครใส่ stun เพิ่มความเสียหายไฟฟ้าด้วย
ๆอ่ะอ่ะ อ่ะเอางี้คือตัวละครไอ้น้องกังฟูเนี่ยเขาเป็นคนที่อายุยืนมานานมากก็เท่ากับว่าเขาว่าเก่งมากแต่ว่าสมมติพอเขาเปิดสมมติเขามาหามึงเนี่ยเขามาหาเร็วด้วยแต่ว่าพอเขามาปุ๊บสิ่งที่เขาเจอมันดันเป็นอาวุธราคาถูกอ่ะซึ่งแบบเกมแจกฟรีอ่ะมึงคิดว่าเขาจะรู้สึกแบบไหน
อ๋อ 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 เขาก็รู้สึกไม่โอเคถูกปะล่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ได้ดิเมื่อกี้มึงว่าน้องเขาจะเสียใจใช่ป่ะพอเล่นแล้วมันก็จะไม่โหดใช่ป่ะมันจะไม่แรงถูกป่ะ
คิดว่าไงพบ
ตามนั้นแหละ
กดแม่งเลยแล้วกันนี่ไงมัน70โลอ่ะมึง
ของมันต้องมีเพื่อน
ยังไงมันก็การันตีว่า 70 โล
ฮะ 70แล้วเหรอเดี๋ยวก่อน
นี่
เดี๋ยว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 
60 แล้ว
มันเหลือเท่าไหร่
นี่หก
30ป่ะ
นี่เหลืออีก30เพราะฉะนั้นอีก10โลมันการันตีแล้วยังไงมันก็ออก10โลอ่ะ
เหลืออีกสัก
late gameของหมีมันออก70ไม่ใช่เหรอใช่ปะ
อาวุธอะอาวุธ80ป่ะแต่ถ้าส่วนใหญ่อะออก70
มาเป็นเพื่อนกู กูต้องท่องสูตรกูว่าอายุวันโนสุขังพลัง
ไม่แต่น้องเป็นคนจีนนะ
สวยเชี่ยกูต้องภาษาจีนหรอแม่งเอ้ยเชี่ย
เฮ้ย โอ้โห
สัตว์เอ้ยกูลืมภาษาจีนนี่เหี้ย
โอ้ย
ไม่ละและ
<laughs>
เฮ้ยแต่อันนี้เราเอแต่อันนี้เราเอสามแล้วนะเราเอมาสามแล้วนะก็เท่าต่อไปมันเอสแล้วไงเพราะมันการันตีนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่มาได้ไง แม่งทำไมกูเกลือจังวะ
ไม่มันการันตีแล้วเหรอ ไม่น่าถึงปะ
อีก20
อีก20ชิว
แต่ส่วนใหญ่อ่ะถ้าที่เล่นเกมหมีอ่ะมันจะก่อนการันตี10อ่ะประมาณก่อน
10 เออกดปุ๊บออกเลย
งั้นแสดงวันนี้ออกแล้วใช่ปะ
สมมติว่าการันตี80มันจะออกที่70อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแบบ
เฮ้ยกู
หรือเรา
ส่วนใหญ่ที่เกิดนะ
รู้แล้ว
ทีละหนึ่งไหม
นี่ที
เราทีละหนึ่งไหม
อ๋อทีละหนึ่งเหรออ๋อเออว่ะ
ทีที่หนึ่งเหรอ
งั้นกูมาอยู่อีกข้างหนึ่งของตำรวจดีกว่า
เออ จะได้ไม่เสียเยอะ
อ๋อจะได้ไม่เสียเยอะเออไอ้นี่พูดก็ถูกเหมือนกันนะใช่ไหมอ่ะหนึ่ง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 
เฮ้ยออกแล้วเนี่ย
ยัง อ๋อยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือซ้ายล่างมันไม่ได้แล้ววะ
เพื่อทีละหนึ่งมันก็ดูสิ้นหวังดีนะ
มันต้องขวาบนนี่ขวาบน
ตรงเนี้ย ตรง ตรงเนี้ยไม่ใช่แล้วเปล่าเอาจริง
เออว่ะหรือตรงนี้ไม่ใช่แล้ววะตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ถ้าตรงนี้ไม่ใช่แล้วมันต้องตรงไหนแล้วอะ
ๆข้างรถข้างรถข้างรถ
อ๋อข้างรถข้างรถโอเค
เปลี่ยนทางรถก็ได้
ข้างล้อนี่
เออ
ข้างคำ
ข้างล้อ
ว่ารถมาจากการเทกาก็รถรถ
ฮะ <chuckles> อะ
โอเค
อะไรนะกูต่อเลยแล้วกัน
ไป
อย่าเกิน5 โลได้ไหมกูขอร้องเฮ้ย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  ซ้อมซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมซ้อมไปเลยซ้อมซ้อมก่อนเลย เอ้ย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 เฮ้ยนี่ไงทีเผลอ
เฮ้ยเฮ้ยมีร้านชามึงมีร้านชามีร้านชาเจอร้านชาแล้ว
ร้านชาร้านชาร้านชาไหนไหนร้านชา
มันมีร้านชาไข่มุกอ่ะที่น้องหลามชอบกินอ่ะ
ฮะ ร้านไหนวะในไหนในลูมิน่าวะ
เออ
โหแล้ว
เออในอันเนี้ยแหละเฮ้ยนี่ไงออกออกมาจากป้อมตำรวจเจอเลย
อ๋อนี่ไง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  นี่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 โอ้โหป้ายเขียวเลยนี่กามันสีเขียวถูกปะ กามันสีเขียวก็ป้ายเขียวเลยไง และยังไงและกดหนึ่งครั้งไง
เฮ้ยจริงด้วยว่ะร้านชา
จริงร้านชาจริง ร้านชาจริง แต่ไม่ออกเลยวะ
ลึกสุดใจ
ลึก ลึกมาก
ลึกมาก
ลึกมากมาก เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยผู้หญิงเสียงผู้หญิง
มาว่ะ
เสียงผู้หญิงกาเป็นผู้หญิงถูก
นี่ going by ไง เอ้ย
เออ
เฮ้ยเห็นมาไม่หลุด
เสียใจด้วยนะ RJ เกมนี้กูไม่หลุดแน่ๆอะ
อัพและเลื่อนขั้นและอัพและเลื่อนขั้นและอัพและเลื่อนขั้นและอัพ
และ เลื่อน เลื่อนขั้น และ อัพโอเคครบ50ช็อกไปแป๊บนึง